ถามว่าบรรยากาศวันแห่งความรักจริงๆเป็นวันแห่งความชื่นมื่นนะคะอย่างเย็นๆแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกำลังเตรียมไปฉลองกับคนรักด้วยซ้ำไปแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางครั้งคนรักก็แฝงตัวมาแท้ที่จริงแล้วมีคราบของมิจฉาชีพซ่อนอยู่นะคะที่ผ่านมาเราเตือนกันอยู่บ่อยๆค่ะเรื่องของการหลอกรักออนไลน์กลยุทธ์ของคนร้ายก็ใช้มุกใช้วิธีการเดิมๆนี่แหละแต่ยังได้ผลเสมอนะคะถามว่าเสียหายมากขนาดไหนคุณผู้ชมมาดูกันเลยเราเอาสถิติเฉพาะปี 2566 เดือนเดียวนะคะคือเฉพาะเดือนมกราคมเนี่ยมีคดีหลอกให้รักถึง 403 คดีด้วยกันนะคะมากที่สุดเลยคือการหลอกให้รักแล้วชวนมาลงทุนค่ะคุณผู้ชมมากถึงกว่า 200 คดีนะคะรวมๆแล้วมูลค่าความเสียหายสูงถึงกว่า 190 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งส่วนใหญ่คนร้ายก็จะใช้วิธีการสร้างภาพโปรไฟล์ของตัวเองค่ะให้ดูเป็นคนหน้าตาดีมีการศึกษามาจากครอบครัวดีมีหน้าที่การงานดีนะคะและที่สำคัญคือจิตวิทยาสูงเอาอกเอาใจเก่งแล้วก็จะชวนให้เราเนี่ยมาเสียเงินวิธีการชวนให้เสียเงินมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะแบบแรกที่เรียกว่า romance scam ที่คุณผู้ชมได้ยินข่าวกันอยู่บ่อยๆเนี่ยคนร้ายก็จะมาในรูปแบบของการเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือบางทีก็อาจจะสร้างโปรไฟล์ให้ดูหล่อให้ดูหน้าตาดีค่ะแล้วก็ชวนให้เราเนี่ยไปใช้ชีวิตร่วมกันเขามีเงินก้อนหนึ่งจะมาลงทุนใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่เมืองไทยแต่เดี๋ยวจะโอนเงินก้อนใหญ่มาได้เนี่ยมันต้องมีการจ่ายเงินของเราไปปลดล็อกบางทีบอกว่าจะส่งของมีค่ามาให้นะคะแต่ติดอยู่ที่ศุลกากรเราต้องมีการจ่ายเงินไปก่อนสุดท้ายสูญเงินเหยื่อบางคนก็มีการศึกษาดีสื่อสารภาษาอังกฤษได้แต่ไปหลงเชื่อคนร้ายเหล่านี้สูญเงินเก็บทั้งชีวิตกันมาแล้วได้ยินกันมานานเรื่องของ romance scam แต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ผลอยู่นะคะต่อมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่พัฒนาขึ้นเรียกว่าเป็น hybrid scam นะคะคือรักแล้วต้องรวยชวนลงทุนเลยค่ะทีนี้อันนี้เจอเยอะมากในทุกวันนี้เลยนะคุณผู้ชมก็คือพอหลอกให้คุยให้รักแล้วก็จะชวนกันมาลงทุนนะคะหลากหลายรูปแบบอาจจะลงทุนด้วยเงินสดก็ได้เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องสูญเงินไปแต่ก่อนจะสูญเงินเนี่ยวิธีการคือคนร้ายก็จะทำให้เราเนี่ยได้กำไรก่อนพอลงทุนไปกับแฟนเราแล้วเราก็ได้กำไรจริงๆบางทีชวนคนอื่นมาร่วมลงทุนด้วยเอาเงินใส่ลงไปเยอะๆพอถึงจุดหนึ่งหายทั้งเงินหายทั้งคนค่ะนี่คือรูปแบบที่2 Hybrid Scam รูปแบบที่3อันนี้จะมาในวิธีการคลิกเดียวเงินหมดกระเป๋าเลยนะคะก็คือจะชวนเราไปร่วมลงทุนหรือว่าอาจจะไปคลิกแอปแปลกๆหรืออาจจะชวนไปสมัครแอปหาคู่แบบนี้นะคะจะเจอวิธีการให้เราคลิกเข้าไปดาวน์โหลดหรืออาจจะเป็นการให้เราสมัครไลน์กลุ่มลับแล้วก็มีลิงก์มาให้เราคลิกค่ะพอคลิกเข้าไปคนร้ายจะใช้วิธีระบบการควบคุมมือถือของเราแบบที่เรียกว่ารีโมทก็คือควบคุมทางไกล ตัวเขาไม่ต้องมาจับโทรศัพท์ของเราเลยนะคะแต่สามารถแฮ็กข้อมูลแล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆบนมือถือของเราได้หมดดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชีเพราะฉะนั้นอย่าไปคลิกพวกลิงก์แปลกๆเป็นอันขาดและแบบสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือการหลอกให้รักแล้วชวนแลกภาพลับหรือมามีความสัมพันธ์กันแล้วมีการถ่ายคลิปเอาไว้สุดท้ายก็เอาคลิปเอาภาพลับเหล่านั้นมาแบล็กเมลเรานะคะขู่ว่าถ้าเกิดไม่ยอมจ่ายเงินให้จะเอาภาพไปปล่อยในที่สาธารณะจะมีการปล่อยภาพลับของเราหรือหนักไปกว่านั้นบางคนถูกหลอกให้มาเจอแล้วถูกข่มขืนถูกทารุณกรรมกักขังต่างๆนานาจากที่คิดว่าจะเป็นคนรักสุดท้ายกลายเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ก็มีหลายรายด้วยกันเพราะฉะนั้นย้ำเลยนะคะการจะเปิดใจให้ใครไม่ผิดแต่ปิดกล้องด้วยนะคะคุณผู้ชมและย้ำเลยว่าวิธีการป้องกันตัวเองค่ะอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะคุยกันในโลกออนไลน์บางคนก็เจอรักแท้แต่บางคนก็เจอมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นตรวจสอบประวัติของคนที่เราคุยด้วยดีๆเลยนะคะอย่าเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปให้เขาง่ายๆหรือเอาไปโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์และที่สำคัญอย่าโอนเงินให้ใครง่ายๆตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อนสุดท้ายฝากไว้ในวันแห่งความรักนี้เลยนะคะจะรักใครก็รักได้อย่าลืมรักตัวเองและรักษาเงินในบัญชีของเราด้วยนะคะนี่คือซัดทุกความจริงในวันนี้ค่ะพี่เผยคะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้